สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะสำหรับใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะ มีความสงสัยมีความสับสนใจอยู่ ถึงใครบางคนที่คุณกำลังนึกถึงเขาอยู่ตอนนี้นะคะ คุณอยากรู้ไหมคะว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ มาในหัวข้อนี้เลยนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขออัปเดตณปัจจุบันนี้เลยนะ ไปส่องความรู้สึกเขากันเลยค่ะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เขากำลังอ่อยคุณอยู่ค่ะ อ่ากำลังอ่อยคุณอยู่นะคะ เขากำลังจะมาอ่อยคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยกำลังจะพัฒนาต่อนะ มาอ่อยไว้แล้วนะคะ มาอ่อยไว้แล้ว มาส่องแล้วนะคะ มาทักทายแล้วนะคะ ไม่รู้แหละว่าจะมาอ่อยด้วยวิธีไหนนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณจะมีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้นนะ เนี่ยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าอยากจีบ อยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เพื่อให้คุณรู้ว่าเขาอยากคุยกับคุณนะ อยากสื่อสารกับคุณอยู่ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ หากเคยเงียบ หากเคยห่างหายกันไป ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนานแล้วนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ เหมือนคุณกับเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดนะคะ เข้าหากันอะเคมีตรงกัน มีแรงดึงดูดบางอย่างดึงดูดให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะ อืม เนี่ย ใบเตยมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีพลังงานบางอย่าง <laughs> มีพลังงานบางอย่างที่กำลังดึงดูดให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มาดูซิตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ อ่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกชอบคุณค่ะ ชอบแล้วก็ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะ ครั้งแรกที่รู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้เวลานี้ความรู้สึกของเขาก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะห่างหายไปจากกันนานแค่ไหน ทุกครั้งที่เขาได้คุยกับคุณ ทุกครั้งที่เขาได้เจอคุณอ่ะ เขาตกหลุมรักคุณซ้ำๆนะคะ รักแล้วรักอีก รักแล้วรักเลย <laughs> อารมณ์ประมาณว่าตกหลุมรักหัวปักหัวปำอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขนะคะ ถ้ามีเรื่องของเอ่อช่องว่าง ช่องห่างทางสังคม มีความต่างกันในเรื่องของเอ่ออายุ มีความต่างกันในเรื่องของฐานะตำแหน่งนะคะ เขาเองก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะ เพราะเขายินดีที่จะมอบสิ่งดีๆ มอบความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาวางตัวดีมากนะคะ เขาจะไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรเกินงาม ไม่ทำอะไรที่มันดูน่าเกลียดอ่ะนะ เขาก็จะแสดงความรักที่เขามีต่อคุณแบบเงียบๆนะคะ แล้วก็เหมือนทำให้คุณรู้ตัวว่าเขายังห่วงใยคุณอยู่ แล้วก็ยังหวังดีกับคุณเสมอนะ ประมาณนี้นะคะ พิมพ์สองสองรับพลังงานดีๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ